สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผม มาเปิดแปลงใหม่ครับวันนี้สองคนกับเจ้าชาญมาล้อมรั้วกัน มาล้อมรั้วลวดหนาม นะครับมีแปลงหญ้า ก็เอาหญ้างามๆมาครับมาอวดพี่น้อง คนที่ทางภาคอีสาน <laughs> เอามาอวดให้พี่น้อง อิจฉาเล่นครับนี่น้องอิจฉาผมไหมล่ะครับ ผมได้แปลงหญ้ามาอีกแปลงหนึ่งแล้วครับห่างจาก บ้านผมมาหนึ่งกิโลนะครับห่างจากบ้านผมมาหนึ่งกิโล ก็เดินลง อ่าเดินตัดข้ามมาถนนลาดยางนะครับแล้วก็มาลงแปลงที่ผมเลี้ยงแปลงที่สอง ผ่านเข้ามาแปลงที่สาม แล้วก็มาแปลงที่สี่ของพี่สาวที่เป็นเป็นสวนมะม่วงเนี่ยครับ แล้วก็ข้ามถนน ตรงแปลงพี่สาวข้ามมาตรงนี้ครับที่พี่น้องเห็นถนนรถวิ่งอยู่นะ ข้ามมาตรงนี้อ่าเขา เลี้ยงควายสี่ตัว กินไม่ทันนะครับที่อาเขาเยอะที่อาเขาห้าหกสิบไร่ เขาเลยบอกให้มาช่วยกินหน่อยเพราะว่า ข้าวดีดมันเริ่มแก่นะครับข้าวดีดมันจะแก่ เนี่ย อาเขาขอให้มาช่วยกินไม่อย่างนั้นเขาจะไถทิ้งผมเลยบอกว่าโอ้ยเสียดายแย่อาเอ้ย อย่าเพิ่งไถเลยเอามาให้ลูกผมกิน ลูกผมมาวันหนึ่งนี่ก็เตียนหมดแล้วครับที่แค่นี้ อ่าสองวันประมาณสองวันนะเตียนแบบจนเหมือนจอบถากเลยแหละผมจะบอกให้ <laughs> นะครับ เนี่ยครับ ข้าวดีดพี่น้องเห็นดอกขาวๆไหมครับ ข้าวดีดที่มันมันเกิดพร้อมข้าวนาปีครับ เขาไปซื้อข้าวปลูกที่มันมี ต้นข้าวดีดปนมาด้วยข้าวนกเขาข้าวดีดนะนะ ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปให้พี่น้องดูวันก่อนนู่นนะครับ นานมาแล้วผมถ่ายลงคลิป เนี่ย ดอกขาวสวยเลยครับมันกำลัง กำลังงามเลย นี่ถ้ากินตอนนี้นะครับแล้วก็มันก็จะไม่แพร่พันธุ์ละ มันก็จะไม่แพร่ ถ้าให้กินตอนนี้มันก็สูญพันธุ์ นะครับก็ เนี่ยพี่น้องดูที่นี่ครับ หญ้าทั้งนั้นเลยครับ หญ้าดีๆทั้งนั้นเลย มีแต่ หญ้าขนนะครับเนี่ยหญ้าขน ควายกิน อิ่มวันหนึ่งสองวันเนี่ยอิ่มมันเป็นที่ตรงนี้สิบไร่นะครับ ตรงนี้สิบไร่ เนี่ยครับยาวมานี่ ถึงถนนนั่นเลยแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ครับ ข้ามมาฝั่งนี้อีกนี่ ลองดูนะฝั่งนู้นนะครับมองไปสุดตานู้นเลย มองไปสุดที่โทรศัพท์ต้นไม้ใหญ่ในระหว่างช่องอากาศนะครับ นี่ ตรงนี้สองวันเตียนพี่น้องครับฝั่งฝั่งนี้วันหนึ่ง ฝั่งนี้อีกวันหนึ่ง นะสองวันเตียน ก็ เป็นอะไรที่สมบูรณ์เลยครับตรงนี้ ผมยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่า ควายวัวก็ดีครับมันอ้วนกับหญ้ามันอ้วนเพราะหญ้าเราแปลเอาหญ้า มาเป็นเงิน นะครับแปลงหญ้ามาเป็นเนื้อแปลงหญ้ามาเป็นปุ๋ย ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับก็ ถามว่าทำไม พูดอย่างนั้นนะครับบางคนเขาซื้อกินเขาจะซื้อให้กินเขาจะไม่เสียใจเหรอ ผมเอง ถ้ามันมีโอกาสอย่างนี้เราก็ต้องเลือกวิถีประหยัดนะครับเราไม่ว่ากันใครจะ เลือกวิถี ซื้อให้กิน ก็แล้วก็ได้หรือใครจะเลือกวิถีประหยัดก็ได้นะครับพี่น้องมันแล้วแต่นะครับ เรื่องการเลี้ยงสัตว์นี้ บังคับกันไม่ได้ว่ากันไม่ได้เราก็ทำไปตามความถนัดของเรานะครับพี่น้องนะ นี่ นี่เลยครับนนเจ้าชาญกำลัง ตอกหลักอยู่ เอาละสองหลักพอชาญ ดึงเข้าต้นยูคาเลย ผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับขึงลวดหลอกไว้เฉยๆ เพราะว่าฝั่งโน้นเป็นนาของพี่ชาย ข้าวเขากำลังงามครับกลัวว่าจะหลุดเข้าไปกินข้าวนาพี่ชาย ส่วนทางนี้ก็เป็นสวนของอา สวนมะยงชิดสวนทุเรียนเขาครับแล้วก็จะล้อมป้องกันเอาไว้สักหน่อยหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยว เข้าไปกินสวนทุเรียนเขาเราบันเทิงนะครับ <laughs> ไปชนต้นทุเรียนเขาแตกเราบันเทิงเลย อาเขาอุตส่าห์ให้แล้วก็เลี้ยงดูดี ดูให้ดีๆให้เขาหน่อย นี่ครับทางนี้ก็ เนี่ยเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็ลงข้ามกินทางนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะล้อมอีกวันหนึ่ง ตอนนี้เอาทางนี้ก่อน วัวควายเนี่ยครับพี่น้องมันกินหญ้าเสร็จแล้วมันกิน มันกิน ได้เยอะนะฮะถ้ามันกินอาหารเนี่ยมันจะกินได้น้อย ถ้ามันกินหญ้าเนี่ยมันจะกินได้ตัวหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักน้ำหนักตัวเนี่ย สมมุติว่าควายห้าร้อยกิโลเนี่ยมันก็กินไปห้าสิบกิโลแล้ว ห้าสิบกิโลนี่ถ้ามันไปเอาไปขี้ในคอกเรานะครับ อ่าขี้ เก็บขี้ได้ก็เป็นกระสอบเกือบเกือบกระสอบปุ๋ยแล้วครับเกือบเกือบกระสอบแล้วขายได้ก็สามสิบบาท นะฮะขายได้ก็สามสิบบาทแล้วอ่าเนื้อที่มันโตขึ้นมาอีกแหละครับนะเนื้อที่มันโตมันออกลูกออกเต้าให้นั่นดีกว่านะครับดีกว่าไปพ่นยาหรือดีกว่าไปไถทิ้งก็เสียเงินไปเปล่าๆ ให้ควายกินก็มีประโยชน์อ่านี่มันก็เอื้อกันนะครับเอื้อกัน คนทำเกษตรเลี้ยงปลูกข้าว มาก็อาชีพมันก็เอื้อกับ คนเลี้ยงสัตว์นะคนเลี้ยงสัตว์มีฟางก็เอาฟางไปให้วัวควายกินอีก มันก็ช่วยได้นะช่วยได้เยอะเลยครับพี่น้องช่วยได้เยอะอันนี้แปลงใหม่เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี อิจฉาเล่นๆนะครับ